เก้ายังอยู่เด้อเก้ายังอยู่เด้อ
ฮะ
นะเก้ายังอยู่แล้วว่า
เก้ายังอยู่เด้อ
เก้ายังอยู่เด้อ
เก้ายังอยู่
ถ้าตัววิ่งเนี่ย
เก้ายังอยู่เด้อเก้า
ตัวตัวตัววิ่งเนี่ยบาดนี้
แล้ว
เก้าเจ็ดเนี่ย
ฮะ
เจ็ด
เก้ากับเจ็ด
เก้ากับเจ็ดตัววิ่งอ่ะ
เก้ากับเจ็ด
เก้า เออ
อืม
เก้า เก้ามีอยู่ตัวเดียว แต่ว่าเจ็ดกับสามมีอยู่อย่างละสามตัว
อย่างละสามตัว
อย่างละสามเด้
แต่ว่าวิ่งเราว่าเก้าเลยล่ะเรามักเก้าแล้ววะ
วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
พ่
ั
สวัสดี
อเราสวัสดีคร
บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่ได้มาหาโดนแล้วเด้นี่
โดนแล้วสองอาทิตย์สองเดือนแล้ว
สองเดือนนั่นเด้
โอ้ สี่งวดห้างวดแล้ววะ
สองเดือนก็
สี่งวด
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 เออบ่ได้มาหาเราโดนแล้ว
สี่งวดหางวดนี้ นะครับพ่อเหลาสูตรอินเดีย
หาย ไม่ถึงเนาะ
ฮะ
พ่อเหลาสูตรอินเดีย
หายไม่ถึงอะ
แล้วว่า เลขในสูตรมีทุกตัวมีทุกงวด
มีแตังวนแล้วมัน
จับบ่ถึก
จับว่าถึงแล้ว
จับบ่ถึก
อืม
แค่ว่าเขาจับบ่ถึกเอง
เออ
เอางวดนี้เขาจะขอจับเองบ่หรือจังใดหรือให้พ่อเรา
ก็ก็ให้เราจับ
ให้เราให้แนวทาง
ให้ก่อน
จับหายไปจับว่าถึงหรอกแต่ว่า
ก่อน
นะ
แต่ว่ามีเก้าอ่ะงวดนี้นี่
มีเก้าอีก
มีเก้า
อืม
หมายคือสิมีแต่เก้าแท้บ่มีตัวอื่นแน่บ่
เก้ายังอยู่บ่
มี
เอา
เอา
เฮ็ดเลย
เอาเลย เฮ็ดสูตร
เฮ็ดเฮ็ดเลข <laughs> เฮ็ดเลขสูตรเฮ็ดหยังแล้ววะ <laughs> เราเราบ่ค่อยได้ยินเด้
เฮ็ดสูตรเอ้า งวดมันมันออก บ่หูเราบ่ดีโอ้
ต้องต้องต้องเว้า ดังๆจักหน่อย
ขอโทษขออภัยนะครับที่เว้าแฮงนะครับเนาะ งวดผ่านมันออกสองเจ็ดสองกับศูนย์เก้า
อ๋อนั่น
นะครับพอเราก็
ให้เราเขียน
หูบ่ค่อยดีแม่นบ่
แม่นให้เราเขียนสูตร
เราก็ เราก็ต้องเว้าแฮงนะนิดนึงเนาะ เราจะขอจับเองอีกพร้อม พ่อเหลาสูตรอินเดีย อยู่ในสูตรนี่มีสูตรมีสูตรงวด
เราบ่จับหลายหางเด้
หมอ นั่นไปกัน
เลขเลขหลายตัวแต่ว่าเราบ่ได้จับหลายหาง
จับสามชุดเท่านั้นมั้ง
แม่น
สามชุดสี่ชุด
ตามที่เคยมาหาเราเราก็จับแค่ สามชุดเอ่อสามหาง
อีกเกี่ยวไข่ไป
รออีกสักครู่นะครับ เรากำลังทำกำลังสูตรเฮ็ดสูตรอยู่นี่สูตรเรา พี่น้องจดไว้เราจะแคปไว้พร้อม
อืม
นั่น
เอาที่ตัวที่เหลือเด้อ
เก้ายังอยู่แล้ววะ
เอาตัวที่เหลือ
นะ
ตัวที่เหลือนะครับเรียบร้อยแล้ววะครับ
เห็นแล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้วมีแต่จะตัดออกกันบ่ทีนี้ที่จะจับคู่ มีเลขอยู่จากตัวน้อยเนาะโอ้เดี๋ยวเด้อขออนุญาตครับ
จับคู่ มีสาม
ขออนุญาตเด้อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนี่ เบิ่งตัวเลขที่พอแล้วตัวนี้คือ ตัดออกกันบ่ครับ
หมูเออ
เอาเฉพาะเอาเฉพาะอยู่ในนี้
เอาเจ้าพ่อหมูวัดจัด
เอาเฉพาะบ่ได้ขีดกากบาท
เออ
นี่ตัวเลข
เฮ้ย
เอา ทั้งด้านบนนี่มีสามมีห้ามีเจ็ดด้านนี้ข้างล่างนี่มีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งมีสามทั้งนี้มีสามมีห้ามีเจ็ด
บ่หลายตัวเด้ล่ะ
ครับโอ้เรียกว่าหลายตัว
ก็จะมีเลขสามเลขเจ็ดเลขห้าเลขเก้าเลขหนึ่ง
ที่นี่เลขสี่ตัว
แม่น
มันจับแยกออกเลยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวพอเราจับให้ต่างหาก
เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยจับเองอีกเบิ่งในเลขสี่ตัวแต่ว่านี่เราจับให้สามเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็สามห้าบ่นั่นสามหางคือเก่าเรา
แค่นี้มันบ่ครับ
คันให้เราเราจับน่ะ
ตัวสามหาง
เอา
เอาเขียนเองเก็บมางาม
มาที่นี่
คือเขียนไว้นั่นเนาะมา
เออ
สามเจ็ดเจ็ดเก้าสามห้าเราจับให้แค่นี้เนาะ
งาน
เออแค่นั้นแหละ
เอาบัดนี้เขาเขาจับเองบ่
บัตรตัดเองมันจะเอาตัวไหน <laughs> มันออกได้ทุกอย่างมัน
เดี๋ยวที่นี่ จับสามตัวด้วยครับจะขอจับสามตัวเนาะขอจับตัวนี้สามเก้าห้ากับห้าหนึ่งเจ็ด
เออ เออ
นะครับจับแค่นี้ละ
เออ
เพราะว่าเจ็ดสามสามเจ็ดพอแล้วจับแล้ว
อ่า
เจ็ดเก้าก็จับแล้วนี่
สามเจ็ดห้าก็ได้
พี่น้องก็จับบอลนี่ครับนี่ตัวเลขที่มันอยู่ใกล้ๆกันนี่
เออ เออ
เนาะแต่ว่าเก้าสามเราก็จับดินี่
เราจับแล้วนี่
นี่สามเก้า
สามเจ็ด
เราจับได้สามเจ็ด
โอ้สามเจ็ด
สามเจ็ดสามเก้าเราก็จับ
เก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าแล้วก็สามสามห้า
อ่า
เก้าสามนี่เลยนะ
เนี่ยหนึ่งเนี่ยหนึ่งเจ็ดแล้วหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเราก็จับ
ระวังจะตัวมาจับเด้อครับ
นั่นไง
เอาบัดนี้เขา
ครับ
เก้าสาม
จับสามตัว
ให้พี่น้องจับเอาเองนั่นนี่ละ
เขาจับสามตัวบ้างบัดนี้
ครับจับสามตัว
จับตัวใดเนี่ยเอา
มันไม่เลขเบิ้ลหลายเนาะเลขเบิ้ลเลขขาดหลายดินะ
อืม
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
หลาย เลขสามมีสามตัวพุ่น
เลขสามก็มีสามตัวเลขเจ็ดก็มีจะสามตัว
เออ
เอา
แต่ว่าหนึ่งกับสองโอ้ยหนึ่งกับไอ้เก้านี่มีกับห้านี่มีอย่างโอ้ห้ามีสองเนาะ
หาหนึ่งเจ็ด
มีหนึ่งกับเก้านี่มีตัวเดียวห้าก็มีสองตัวพุ่นเด้นั่น
หาหนึ่งเจ็ดสิสามตัว
นี่
หนึ่งกับเก้าไม่ตัวเดียวมันบ่
แม่นเอาเอาเราจับสามตัวให้บัดเอา
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดเอาเอาเจ็ดสามเจ็ดครับเออสามห้าเจ็ดทำไมเราว่านี่เอา
สามห้าเจ็ดเอา
นี่
เอาบาทนี่เอาเบิ้งคักๆ
อันนี้ที่เราจับเด้อนี่ตัวที่เราจับเอง
เดี๋ยวก่อน
มีสามเจ็ด
ซูมซูมก่อน
มีเจ็ดเก้ามีสามห้าแล้วก็มีห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็สามห้าสองโอ้สามห้าเจ็ดนะครับสามห้าเจ็ดมีแค่นี้
มันลาย เลขเจ็ดเด้อนั่นเพราะมันเลขสองนี่
มี มีอยู่แค่นี้เนาะพอเนาะ
สามห้าเจ็ด มีสามเจ็ดเจ็ดเก้าสามห้า สองตัวแล้วก็สามตัวนี่มี ห้าหนึ่งเจ็ดกับสามห้าเจ็ดเอา เอาพี่น้องแคปได้แคปเลขสูตรพ่อเหลา
สูตรอินเดีย
สามเก้าก็
สูตรอินเดีย
อันเป็นไปได้สามเก้า
สามเก้าก็เป็นไปได้แล้ววะ เอาแต่ว่าเราจับให้แค่สามสามหาง
แต่ว่า
สองตัวเนี่ย
เจ็ดนี่มีอยู่สามตัว สามนี่ก็มีอยู่สามตัว
อืม หามีอยู่สอง หนึ่งมีอยู่ตัวหนึ่งเก้ามีอยู่ตัวหนึ่ง
เก้ามีตัวหนึ่ง
สามเจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ด แล้วตัวหนึ่งเนี่ย เขียนไหมบ่
ตาที่จับอีหลีมันก็หลายตัวแล้วสามหนึ่งจังซี่ก็ได้
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เอาให้พี่น้องจับเอาเองนำจับจับให้เพิ่นแค่นี้ละท่านเฮาจับไม่หลายก็สิว่าหลายอีก เอาตามที่เราจับให้ละสามเจ็ดเจ็ดเก้าสามห้างวดใดเราจับถือก็ถือตรงๆเลยเด้
ห้าหนึ่งเจ็ด สาม
เอานี่ละ
ห้าเจ็ด
แคปเด้อพี่น้องบัดนี้เบิ่งสิซูมให้แคป อ๋อ
เอาตามนี้เล่นบ่
เอาตามนี้ละ
ตามที่เราจับแม่นบ่
แม่นเอาตามเราจับ
อ่า
แม่นบ่
นี่ละแม่นเจ้าของสูตรต้องเอาตามเรา
ฮะ ถ้า
เก้ายังอยู่เด้อ
ฮะ
นะเก่ายังอยู่แล้วว่า
เก้ายังอยู่เด้อ
เก้ายังอยู่เด้อ
ก็ยังอยู่
ถ้าตัววิ่งอะ
เก้ายังอยู่เด้อเก้า
ตัวตัวตัววิ่งเนี่ยบาดนี้
เดี๋ยว
เก้าเจ็ดเนี่ย
ฮะ
เจ็ด
เก้ากับเจ็ด
เก้ากับเจ็ดตัววิ่งอ่ะ
เก้ากับเจ็ด
เก้า เออ
อืม
เก้า เก้ามีอยู่ตัวเดียวแต่ว่าเจ็ดกับสามมีอยู่อย่างละสามตัว
อย่างละสามตัว
อย่างละสามเด้
แต่ว่าวิ่งเราว่าเก้าเลยล่ะเรามักเก้าแล้ววะ
เอาเดี๋ยวพี่น้องจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ
เก้ากับเจ็ด
เอาจังซี่ก็แล้วกันเนาะ
เอา
นี่นะครับ ที่พ่อเพิ่น จับให้ก็คือมีสามเจ็ด เจ็ดเก้าสามห้า สองสามตัวนี้มีห้าหนึ่งเจ็ดกับ สามห้าเจ็ด นะครับพี่น้องก็ แคปตรงนี้ไว้จดตรงนี้ไว้นะครับเนาะจดตรงนี้ไว้ที่พอเราจับให้ส่วน นะครับพี่น้องอยู่ทางบ้านอยากจับเป็นตัวอื่นก็จับเอาเด้อนะครับจับไปตามนี้นะครับนี่จับมาลายนี้ก็ได้หรือจับมาลายนี้ก็ได้ลายมาลายนี้นะครับ
เอาเฉพาะที่บ่ขีดเด้อ
เอาของไลออน
นะครับ
ตัวเลข
เอาตัวเลขที่พอเพิ่นบ่ได้กากบาทออกนี่นะครับเนาะนี่นี่ ตัวที่เหลือเนี่ยครับจับเอา มีเลขอยู่ สามหนึ่ง มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว มีเลขอยู่ห้าตัวพี่น้อง นะครับมีสามมีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งมีห้า
แค่นั้น
เอาตัวเลขห้าตัว
หาตัวนี่จับกันก็ได้เนาะ
ห้าตัวนี้ไปจับเอาเองนี่ก็ได้นะครับเนาะ นะครับพี่น้องแคปตรงนี้ไว้เด้อ
เอา
แคปแคปไว้แคปเอาไปเบื้องพร้อมนะครับว่าจะออกมาบ่ออกตามนี้บ่
เอาเอามือออกให้เพิ่นแคป
นะครับแคปแคปแคปพี่น้อง
อ้าวแคปบาดนี่ ถ้าเอาตามพอเราจับให้ก็
แคปแคปแค
สองตัวสามหาง
ปนะครับ
สามตัวสองหาง สองตัวมีสามเจ็ดกับเจ็ดเก้ากับสามห้าสามตัวมีห้าหนึ่งเจ็ดกับสามห้าเจ็ดอันนี้พอเราจับให้ถ้าอยากจับเองก็ตัวเลขห้าตัวที่ในช่องว่างเนาะอ่ะอ่ะโอเคครับ
พอเรามั่นใจเลขเก้าเนาะเก้ายังค้างอยู่ติ
เรามักเก้า
นะ
เข้าเก้านะ
เก้าและตัวนี้ตัวตายเนี่ย
ตัวใด
ตัวใดตัวตายเจ็ด
เจ็ดคือตัวตาย
เอาก็
เจ็ดเนี่ย
ก็ว่าตัวตายครับเจ็ด
เจ็ดยังอยู่
เจ็ดยังอยู่โอ้
โอ้
เจ็ดยังอยู่เก้ายังอยู่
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 เจ็ดกับเก้ายังอยู่
คือว่าตัวตาย
คนนึกว่าตัวนึกว่า เจ็ดบ่มา เจ็ดนี่จังไดก็มาอยู่แล้วมันบ่
เจ็ดมาอยู่แล้วแต่ว่า
เจ็ดมาอยู่แล้ว
อืม
จัดเอง <laughs> มัน ถ้านี่สามเจ็ดนี่นะ เจ็ดเก้านี่
เราจับให้แล้วสามเจ็ดเนาะกับเจ็ดเก้า
อืม ผมจับเอาเองก็ได้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ
มักอะไรจัดเอง
สูตรพ่อเหลานะครับสูตรอินเดีย
สูตรพ่อเราสูตรอินเดียสูตรแขกอินเดีย
นะครับ สูตรอินเดีย สูตรนี้สูตรนี้ซื้อมาจากพันก็พอ
ฮะ
สูตรนี้ซื้อมาจากพันกว่า เนี่ยซื้อซื้อสูตรมาเนี่ย
ที่ว่าที่ว่าเอาน้ำแขกมานะ
ซื้อสูตรมาเท่าไหร่ก็หกพัน
ตอนนั้นได้ซื้อเขาบ่สูตร
บ่
เดี๋ยวนึกว่าจะซื้อมา
เขาเฮ็ดออกเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันมันมันชอบออกมันก็เลย
อ๋อเลยขอเขา
ได้ปะ
เลยขอเขาเฮ็ด
อืม
ตั้งแต่สมัยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพู้นเนาะ
เออ
ครับผม โอเคครับผมอ่ะขอบคุณพ่อหลายนะครับผมพ่อหลา
เอาโอเคครับขอบคุณพ่อเราหลายๆครับ
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ